iPad Pro ปี 2020 นะครับผม
ปะทะกับ iPad Pro ปี 2021 นะครับผม อันนี้
ฉบับสเปค
สำหรับสเปคก็ถือทิปไปก่อน
<laughs> เดี๋ยววันนี้มีอะไรที่มันต่างกันบ้างนะครับผมดวลกันแล้วเนี่ยอันไหนที่มันอัปเกรดอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับผม ก็ตามธรรมเนียมนะครับ เวลามีอะไรรุ่นใหม่ออกนะครับผมอาตี๋รีวิวก็ส่วนใหญ่จะจับมาตีกันนะครับ
ครับ
ตีกันตีกัน
เย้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 
<laughs> เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่ามันมีอะไรพัฒนาจากเดิมบ้าง จะได้รู้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีความก้าวล้ำยังไงบ้าง พัฒนาไปในทิศทางไหนบ้างนะครับผม
เผื่อมีหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจนะครับว่าเอ๊ะจะยังไงเอารุ่นเก่าเลยไหมนะตอนนี้พอมันซื้อได้เลยหรือแบบต้องไปรอรุ่นใหม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมเราจะมาคุยกันแบบนี้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กด follower ให้ด้วยกันละกันนะครับ เรามาบ่อยๆ มาทุกวันเลยครับ โอเค เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับ iPad Pro ปี 2021 นะครับ ให้คุณถือทิปไปก่อนนะฮะให้คุณถือทิปไปก่อน
อ่ะ
สเปคเนี่ย ให้คุณเล่าฝั่งของใหม่ไปก่อนแล้วกันว่าของใหม่เนี่ยจะแตกต่างกับของเก่าอะไรยังไง
ครับ
เดี๋ยวผมขอถือของเก่าไปแล้วกันนะครับ
โอเค นะครับเรื่องของสเปคดีไซน์อันนี้เหมือนกันแทบจะเป๊ะๆเลยไม่ต่างกันมากในตัวของปี
เนี่ย
2021 นี้นะครับผมดีไซน์ ไม่มีอะไรต่าง
แทบไม่ต่างเลย
ไม่ต่างเลยเหมือนกันเป๊ะๆ
ต้องเรียกว่าเขาทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเนี่ยให้ดีไซน์ตามของ iPad Pro มากกว่า จริงๆเป็นดีไซน์เบิกร่องเลยนะแบบขอบตัดเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกๆเลยของ
ใช่
Apple ที่ทำมาเป็นดีไซน์โค้งขอบตัดแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็มีอะไรอ่ะ iPhone ทำ
iPhone
แล้วก็มี
iPad Air
iPad Air
ตามมา
แล้วก็ล่าสุด iMac
ครับ
นะครับผมเป็นดีไซน์แบบโค้งขอบตัด นะครับ
แล้วต่อไปอะไร
สาธุ อย่า
Apple Watch
ไม่อยากให้ขอบตัดมากเลย
<laughs>
แต่ในส่วนของเรื่องอื่นๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของพวกลำโพงอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป
ลดขนาดเรื่องของรูลำโพงลงนิดหน่อยในตามข่าวลือก็นู่นไปนับตามภาพมานะก็ลดจริงๆแหละ
ลดจริงๆลดจริงๆคือเราอ่านข่าวลือมาค่อนข้างเยอะ ก็เขาบอกว่าจะมีการปรับลำโพงก็ปรับจริงๆลดไปแล้วแต่เสียงอาจจะน่าจะเท่าเดิมความดังอาจจะน่าจะเท่าเดิมก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับ
ยังไงถ้าไม่ถือทิปอะรอยังไงถือได้เครื่องจริงจริงๆอะเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีหนึ่ง
อารมณ์ประมาณนั้น นะครับผมแต่ว่าเห็นว่าขนาดไซส์เนี่ยมันจะหนาขึ้นในฝั่งของเคสเดิมเนี่ยอาจจะใช้ร่วมกันได้ไม่ 100% เท่าไหร่ก็รอติดตามกันอย่างน้อยก็เรื่องรูลำโพงเนี่ย
ถ้า ดูลำโพงด้วยใช่แล้วก็ไอ้ที่หนาขึ้นจริงๆอ่ะจะเป็นตัวของ 12.9 นิ้วที่จะหนาขึ้นเพราะว่าเปลี่ยนในเรื่องของจออะไรต่างๆมา
ใช่ครับผมไปในส่วนของไหนๆก็พูดถึงเรื่องหน้าจอกันบ้าง
หน้าจอตัวนี้จะมีการแบ่งแยกชนชั้นเล็กน้อย
ของใหม่
ระหว่างตัวของ 11 นิ้วกับ 12.9 นิ้วนะครับผมตัวของ 11 นิ้วจะใช้หน้าจอเป็นแบบ Liquid Retina เหมือนเดิมเหมือนกับตัวของปี 2020 แต่ตัวของ 12.9 นิ้วจะมีการอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นชื่อว่า Liquid Retina XDR
ครับผมตอนนี้อะไรก็ตามเติมคำว่า XDR ดูดีขึ้นมาทันทีนะ
ดูดีดูโปรขึ้นมาทันทีเลย
<laughs> ดูโปรขึ้นมาทันทีเลยนะครับด้วยความที่เขาใช้ชื่อ XDR ตรงนี้เนี่ยเขาต้องทำให้มันเหมือนจอของ Apple Pro XDR นะ
ไอจอเป็นแสนนะ
จอหลักแสนนะครับผมก็คือทำสีทำสันให้มันสวยสดงดงามสีดำดำสนิทมากขึ้นนะครับผม สีสันดีขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ความสว่างนะครับ Liquid Retina XDR เนี่ยดันได้ไปสูงสุดถึงอยู่ที่ 1,600 นิต
อันนี้ก็จะเกี่ยวในเรื่องของเรื่องแบบว่าเอาไปทำงานกลางแดดกลางแจ้งอะไรเงี้ย
สว่างมาก ใช่ครับผมแล้วก็ contrast ก็คมๆเหมือนกับตัว Pro Display XDR นั่นแหละ
สีก็จะตรงขึ้น
นะครับผมสีก็ตรงขึ้นในฝั่งของ
นะครับ
iPad Pro ปี 2020 นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับเหมือนกับทุกทีที่ผ่านมาก็จะเป็น Liquid Retina ตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับแล้วก็เหมือนกันทั้ง2รุ่นไม่ได้มีการแบ่งชนชั้นนะฮะ
ใช่
<laughs> นิสัยเนี่ยปี 2021 แล้วทำไมต้องแบ่งชนชั้นวรรณะเนี่ย
เขาต้องอันนี้ไงแบบคุณอยากได้แบบโปรเนี่ยคุณต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นนะเขาจะได้เอ้ยในกำไรหน่อยไงใช่ไหม
โอเคนะครับผมในเรื่องของหน้าจอประมาณนี้ไอ้ฟีเจอร์อย่างอื่นครบเหมือนกันหมดอย่างเช่น
โปรโมชั่นกับ True Tone มีเหมือนกันหมดเลยทั้งสองรุ่น
มีเหมือนกัน เรื่องของกล้องกันบ้าง มีอะไรบ้าง
กล้องที่ด้านหลังใช้ดีไซน์แบบเดิมเป๊ะๆกล้องแบบเดิม เหมือนกันเป๊ะๆเลย
ครับ
นะครับผมแต่จะเพิ่มเติม
จะเป็นกรอบเหลี่ยมแล้วก็มีเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ wide นะครับ
เลน wide 12 ล้านเลน ultra wide 10 ล้านพิกเซลเหมือนเดิม
ใช่ นะครับผมแล้วก็มี LiDAR scanner
แต่เหมือนจะแบบในงานเขาบอกว่าจะเพิ่มความสามารถ LiDAR ให้มันสแกนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้เชื่อว่ามาจากการใช้ชิป ประมาณนั้นชิปที่มันประมวลผลแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องชิป
ครับ
ในส่วนของกล้องหน้า
กล้องหน้าของ iPad Pro ปี 2021 นะครับผมมีการอัปเกรดเรื่องของความละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาให้จากเดิม 7 ล้านพิกเซลตอนนี้มาเป็น 12 ล้านพิกเซลแล้วนะครับผมนอกจากนี้
ครับผมเครื่องเดิม7ล้านเครื่องใหม่
12 ล้านพิกเซลแถมยังเป็นเลนแบบเลนที่มัน
Ultra Wide
ultra wide กว้างขึ้นกว่าเดิมด้วยแถมมาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮไลท์ของกล้องหน้าก็คือ
ครับผม Center Stage
Center Stage นะครับที่จะคอยจับตัวคนน่ะให้อยู่ตรงกลางของกล้องตลอดเวลาเหมือนแบบมี
นะครับผม ใช่
เขาเรียกว่ามีคนมาแพนกล้องตามเราตลอดเวลาอะไรแบบนี้ให้มันดูแบบมีกระมิกขึ้นมา
คืออารมณ์แบบว่าบางคนเนี่ยหลังๆคือ iPad เขาเอามาแบบตั้งแบบประมาณนี้เอามาพิมพ์งานแล้วก็เน้นให้ขายคู่กับตัว Magic Keyboard นั่นแหละมันก็จะตั้งแบบนี้ได้ไงพอตั้งแบบนี้ได้ใช่ไหมตัวกล้องอ่ะเวลาเรา FaceTime เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะจับใบหน้าของเราแล้วก็ให้เราอยู่ตรงกลางเสมอเวลาเราเดินซ้ายเดินขวาหรือทำอาหารอยู่เดินไปหยิบนั่นหยิบนี่เนี่ยตัวกล้องมันจะแบบเหมือนซูมให้แบบแพนไปตาม
ดูเหมือนกล้องมันขยับเองไงนะ
เหมือนกล้องมาขยับตามเรานะครับให้เราเป็นแบบพระเอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งตรงนี้ในฝั่งของรุ่นเดิมนะครับ7ล้านพิกเซลมันเป็นเลนแบบเลน wide ปกติ
แบบแคบๆหน่อยปกติ
มันจะแคบๆแล้วก็ ไม่สามารถทำฟีเจอร์นี้ได้ไม่มีฟีเจอร์ Center Stage นะครับผมต้องดูไหมว่าใครจะใช้งานจริงๆอ่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าอาจจะรองรับแค่ตัวของ FaceTime หรือเปล่า
ใช่เพราะ feel ตอนนี้มันยังเหมือนแบบรองรับแค่ FaceTime ไม่รู้ว่า
ในอย่าง Line อย่าง Facebook Messenger อะไรแบบเนี้ยอาจจะใช่ใช่ใช่
มันจะทำได้ไหม เขาจะปล่อยให้นักพัฒนาเนี่ยเอาไปทำนั่นทำนี่ต่อได้หรือเปล่าแต่ว่าตามสไตล์ของ Apple แล้วนะปีแรกยังให้ใช้ตัวเองให้ตัวเองใช้คนเดียวแต่ว่าปีถัดไปถึงจะให้กับนักพัฒนาเอาฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยไปผนวกเข้ากับแอปตัวเองได้เหมือนปีแรกเขาก็นำร่องดูก่อนดูว่าคนใช้อะไรยังไงบ้างประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
ยังหรอก เออ อืม ครับ เรื่องของกล้อง
กล้อง
ประมาณนี้อันนี้ยังพูดเรื่องของแบบโอ้การถ่ายรูปมันต่างกันยังไงไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่ได้ถือเครื่องจริง
นะครับ แต่ว่าหนึ่งอย่างตัวของปี 2018 ปี 2020 เนี่ยไม่ได้รองรับการถ่ายแบบ
20
HDR
อื
High Dynamic Range แบบ
ม
30 เฟรมคืออันเนี้ย รุ่นใหม่จะรองรับ
อ่า
นะจะมีการถ่ายวิดีโอแบบ HDR
น่าจะเป็นการถ่ายเหมือนของ iPhone 12 ใช่ไหมเหมือนตระกูล iPhone 12 ที่ถ่ายแบบคมๆได้
ใช่ครับผมลืมบอกไปในเรื่องของหน้าจอมันรองรับการแสดงผลแบบจากของ HDR ด้วย
อืม
นะฮะในรุ่นก่อนนี้ทำไม่ได้
ครับ
ไปดูในเรื่องของพอร์ตกันบ้างนะครับพอร์ตก็คือ USB-C
ครับอันนี้คือ USB-C ปกติ
ของอันเดิ มคือ USB-C ปกตินะครับผมแต่ถ้าปี
อือหือ
2021 แล้วจะให้เป็น USB-C ปกติก็
เฮ้ยธรรมดาไป
ดูกันไรกันอยู่นะฮะ
<laughs> นะตอนนี้มีการอัปเกรดเพิ่มเติมยังคงใช้ช่องเป็น USB-C นั่นแหละแต่มันจะมีความสามารถที่ชื่อว่า Thunderbolt เพิ่มเติมขึ้นมา
ครับผม
ก็คือจะเป็นพอร์ตที่อยู่ในรูปแบบของ USB-C
USB-C แล้วก็ Support Thunderbolt
ใช่ที่จะแบบส่งข้อมูลส่งสัญญาณอะไรต่างๆได้ไวขึ้นเผื่อใครจะเอาไปแบบ
นะครับผม
sync งานเข้ากับตัวของ MacBook หรือว่า sync งานเข้ากับตัวของคอมพิวเตอร์
ครับ
หรือว่าจะเอาภาพเนี่ยขึ้นบนจออะไรแบบนี้มันก็จะช่วยให้มันเสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใช่ใช่ครับผมคือเพราะว่ามันรับส่งข้อมูลได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับผม40 กิกะไบต์ต่อวินาที
เร็วมากเร็วมาก
เร็วมากนะครับหนัง10เรื่องภายใน1วินาทีเนี่ย
โอ้โห
<laughs> หนังอะไรเนี่ยไม่รู้นะครับผม
เฮ้ย
<laughs> ประมาณนี้ในฝั่งของการถ่ายโอนข้อมูลเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนจากไม่เอา Thunderbolt ใน iPad Pro แต่ขอ USB-C ใน iPhone ได้แทนได้ปะ
ไม่ให้หรอกวะ
อันนี้คือเป็นเรื่องของพอร์ตนะครับผมมาในเรื่องของไฮไลท์กันในงานสำหรับตัว
ครับ
iPad กันบ้างดีกว่าโอ้โห
อืม
มีการทำคลิปวิดีโอแบบจริงจังมากเลยนะครับ คนคนนึงแบบเข้าไปขโมยชิป Apple M1 นะครับผม
อะไรนะและในคลิปด้วยนะใช้ Apple Pencil ในการเจาะกระจก
ใช่ ก็คือเอาชิป Apple M1 มา ใส่ใน iPad Pro ปี 2021 แล้วนะครับผม
นี่ นะซึ่งก็เหมือนจะเป็นไปตามข่าวลือไหมเพราะว่าตอนแรกข่าวลือบอกว่าจะใช้เป็นตัวของชิปที่ชื่อว่า A14X มันมีความแรงเท่ากับตัวของ M1 เลยนะแรงเท่า M1 เลยนะสรุปสุดท้าย
ถามว่าตรงกับข่าวลือไหมไม่ตรง
ไม่ตรงไม่ตรง
เพราะว่าเขาจะบอกว่า 14x อะไรอย่างนี้ไงส่วนใหญ่เพราะว่าเดิมๆ
เออ
Apple เขาจะใช้เป็นชิป A ตระกูล A ทั้งหมดเลยไงแต่ว่าความแรงจะเท่ากันสรุปแล้วไม่ครับ
ใช่ครับ ยัดมาเลย <laughs> ยัด M1 มาให้เลยนะครับผมโห
ยัดมาเลย ยัด M1 มาเลยจบไปนะครับผมไม่ต้องพูดมากนะฮะแต่ถือว่า feedback ดี
ใช่ใช่
คือลองเอาไปโพสต์ใน Facebook อาตี๋รีวิวเนี่ยเรารวมไปถึงเอาไปวางเอาไปโพสต์ตามกลุ่มที่ iPad ต่างๆที่อาตี๋รีวิวเนี่ยเป็นแอดมินอยู่นะครับ
ครับ
feedback คือส่วนใหญ่บอกว่าเฮ้ยแค่ชิป M1 ก็มหาปลัยแล้ว
เพราะด้วยความมันเป็นชิปที่มันไปอยู่ในตัวของอ่ะ Mac mini หรือพวกโน้ตบุ๊กของ Apple อย่างเงี้ย
ของตระกูล Mac อ่ะเสร็จปุ๊บแล้วเขารู้สึกว่า feedback ดีไงปีที่แล้วเนี่ย Mac ที่ใส่ชิป M1 อ่ะคนนี่แบบฮือฮามากมันพลังการทำงานมันสูงมากนะครับผม
อืม
แรงแบบจัดมากคนก็เลยตกใจพอโอ้โหหยิบ iPad มาใส่ M1 นี่คือมันคงจะทำงานแบบ
ได้แรงเท่ากับตัวของ Mac อะไรแบบเนี้ยเนาะใช่ไหมแล้วด้วยความชื่อเป็นแบบว่าด้วยชื่อด้วยแหละถ้าเป็น M1 ก็คือเฮ้ยมัน
ใช่ครับผม ดูชื่อ
port มาจากตัวของ Mac ตัวของ MacBook ว่ะแต่ถ้าเป็น A อ่ะมันก็ยังสู้แบบมันไปพ้องกับตัวที่ใช้กับ iPhone อะไรแบบนี้ไง
มันยังดูเป็นนะมันดูไม่เป็นคอมพิวเตอร์เท่าไหร่นะนี่ได้ภาพเป็นคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับผมก็มี
อืม
GPU อยู่ที่8 core
8 คอ
CPU อยู่ที่8 core เหมือนกันนะครับผมและรอบนี้เป็นรอบแรกที่แรมแตกต่างกัน
อืมอืมใช่ใช่
แล้วก็รอบนี้นะครับผมเป็นครั้งแรกที่มีแรมสูงสุดนะครับผมอยู่ที่
16 กิกะไบต์
นะครับผมถ้า
แรงปืดปัด
อันเก่าแรงแรมจะไม่เท่านี้
อืมอืมเหมือนจะอยู่ที่8
ถ้าจำไม่เหมือน
8ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนจะเป็นรุ่นใหญ่มันจะเป็นแรมอยู่ที่8แต่ถ้ารุ่นเล็กเหมือนจะแรม4หรือแรม6อะไรอย่างเงี้ย
แต่ใน iPad Pro ปี 2021 นี้นะครับผมแรมเริ่มต้นกับรุ่นธรรมดาธรรมดาเนี่ยความจุต่ำๆหน่อยจะอยู่ที่ 8 เป็นพื้นฐานเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นความจุสูงสุดจะได้เป็น
ครับ
16 กิก
เป็นครั้งแรกของ iPad แล้วกันนั่นแหละที่แรมเยอะขนาดนี้นะครับและแรมเยอะกว่า
อือหืออือหือ
MacBook เครื่องนี้
<laughs>
<laughs> ก็ เป็นในเรื่องของความแรงในฝั่งของคนใช้งานเนี่ยระดับโปรคงถูกใจแหละ รู้สึกว่าเฮ้ยรอบนี้มันโปรดูมากขึ้นในฝั่งของเรื่องของชิป
เอาไปใช้งานเรื่องของเปิดแอปพลิเคชันหลายๆหน้าจอได้เพราะว่าตัวของชิป M1 มันสามารถทำแบบนั้นได้แบบเปิดนู่นนี่นั่นแบบหลายหน้าจอในการทำงานอะไรเงี้ยได้
ในงานนั้นบอกว่าเอาไปเล่นเกมอะไรก็ลื่นๆเลยนะครับผมในเรื่องของการยืนยันตัวตนความปลอดภัย
อันนี้ในตัวของ iPad Pro ปี 2021 ก็ยังคงใช้เป็นแบบ
ครับ
Face ID เหมือนเดิมอย่างเดียวด้วยนะครับซึ่งเมื่อก่อนก็แบบมีข่าวลือมาเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเห็น
ครับ
iPad Air 4เนี่ยมี Touch ID มาแล้วจะให้ Touch ID มาแถมกับตัวของ Face ID ด้วยหรือเปล่าสรุปไม่มานะครับผม
ครับ ไม่มานะครับในส่วนของรุ่นเดิมจะไปมีอะไรล่ะมัน
เท่ากันก็เหมือนเดิมเลย
ก็เท่ากันนะครับผมไม่ได้อัปเกรดด้วยในรุ่นใหม่ก็คือใช้ตัวเดิมแหละอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับผมรุ่นเดิมเนี่ยมันจะมี
ไม่ได้อัปเดต
cellular นะครับคนที่ซื้อเป็นแบบ Wi-Fi cellular จะได้เต็มที่อยู่แค่ 4G นะครับ
ครับผมนะ
ในรุ่นใหม่เป็นไงครับ
ในยุคนี้อะไรอะไรเขาก็ต้องไป 5G กันหมดแล้ว iPad Pro ปี 2021 ก็สามารถใช้ 5G ได้ในรุ่นของ Cellular ซึ่ง 5G ตรงนี้ก็ถือว่ามีความเร็วความแรงปลื้มปราดอยู่พอสมควรเหมือนกัน
คือ 5G ในรอบนี้เนี่ยแรงกว่าของiPhone
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับผม iPhone จะอยู่ที่3กิกต่อวินาทีแต่ถ้า
อันนี้จะวิ่ง
iPad เนี่ยวิ่ง
4 มั้ง
4 กิกต่อวินาทีเลยนะครับนอกจากนั้นส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วมีอีกหนึ่งอย่างเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของการที่มีความจุสูงสุดให้เลือกเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่ง choice
จากอันเดิมจะมีอยู่
อันเดิมอยู่ที่
128 256 512 แล้วก็1เทจบแค่นั้น
ใช่เต็มที่อยู่ที่1เทนะครับคือ1เทมาก็ตกใจแล้วตอนนั้นอ่ะเฮ้ย
โอ้โหใช้อะไรเยอะแยะขนาดนั้น
อะไรจะใช้อะไรขนาดนั้นนะฮะ
นะแต่ของ iPad Pro ปี 2021 เพิ่มมาอีกหนึ่งความจุสูงสุดนะครับอยู่ที่2เทราไบต์ซึ่งในความจุ1เทราไบต์กับความจุ2เทราไบต์เนี่ยอันนี้จะเป็นรุ่นที่จะได้แรม16กิกะไบต์นะครับผมโอ้แรงๆไปเลย
โอเคก็ได้แบบแรงๆใครอยากได้แรมเยอะต้องจัดเป็น1เทราไบต์หรือ2เทราไบต์โอ้โห แล้วก็มันโยงไปในเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของราคาไงราคาเปิดตัวมานะครับผมราคาเท่ากันเลยในฝั่งของรุ่น iPad หน้าจอ 11 นิ้ว นะครับผม 11 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 27,900
ส่วนของ 11 นิ้วปี 2021 นะครับเริ่มต้นมา 27,900 เหมือนกัน
นะครับผม
ส่วน 12.9 นิ้วใน iPad Pro ปี 2021 นะครับจะอยู่ที่ 37,900 บาท
37,900 บาทถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเปิดรุ่นเก่ามาเหมือนจะประมาณ 35,900
34,000 น่าจะ 34,000
ประมาณนั้น คือราคาสูงขึ้นในฝั่งของหน้าจอ
12.9 นิ้วเพราะว่านั่นไงก็เทคโนโลยีจอเพิ่มขึ้นมาแหละ
12.9 นิ้ว นะครับเราต้องจ่ายค่าจอให้เขานะครับ <laughs> แต่ส่วน 5G เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเพิ่มอีกรุ่นละ 5,000 บาทนะครับถ้าใครที่อยากใช้ cellular และเป็น 5G เงี้ยก็ต้องเพิ่มเงินบวกบวกเข้าไปโอเคในฝั่งของอุปกรณ์ Accessory นะครับผม iPad ปี 2020 นะครับผมใช้เป็น Apple Pencil รุ่นที่ 2 นะครับผมแล้วก็สามารถใช้กับ
ครับ
Magic Keyboard ได้ครั้งแรก
ส่วน iPad Pro ปี 2021 นะครับใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 2 กับ Magic Keyboard ได้เป็นครั้งที่ 2
<laughs>
ก็แต่จะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยในเรื่องของMagic Keyboard ที่มีสีใหม่
สีใหม่เพิ่มขึ้นมา
อาจจะทำให้ดูเข้ากับสีตัวของสีเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ตอนแรกข่าวลือคิดว่าจะมีสีทองเพิ่มเข้ามาด้วยเสียใจไม่มีสีทองนะครับ
โอเคก็ยังมีแค่ 2สีเรื่องของสีลืมไปเลยมีอยู่2สีเหมือนเดิมนะครับคือสีเทา Space Gray กับสีเงิน
ทั้งคู่เลยนะครับตั้งแต่รุ่นปี 2018 แล้วนะครับผมก็จะมี2สีในฝั่งของ อุปกรณ์ในกล่องมีมาให้เหมือนกันนั่นคือหัวชาร์จยังคงมีอยู่นะครับยังมีในกล่องอยู่นะหัวชาร์จนะครับผม
ไม่แน่ใจว่าตัวของ 2020 ที่ออกมาล่าสุดมันเป็นเซตใหม่ที่เปลี่ยนเป็น 20 วัตต์ให้หรือยัง
ไม่แน่ใจ
อันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกัน
แต่ว่าตัวกล่องล่าสุดนี้คือเป็น 20 วัตต์แล้วนะครับผม
ครับ
USB-C นะครับแถมสายที่ ให้มาในกล่องไม่ใช่สาย Thunderbolt นะครับใครอยากได้ส่งข้อมูลเร็วๆจากตัวของ iPad Pro ปี 2021 ไปยังเครื่องอื่นอย่างเงี้ยต้องไปซื้อสาย Thunderbolt แยกด้วยนะสายชาร์จที่เขาแถมมาให้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ Thunderbolt นะไม่ support นะครับ สำหรับ ตี๋โอ นะ
อ่าฮะ
รุ่นใหม่อ่ะมันแรงไง
แรง
ชิปมันแรงแรงแบบก้าวกระโดดอ่ะคือใครอยากได้ประสิทธิภาพเต็มที่เนี่ยโอเคไปรุ่นใหม่ก็ได้
ใช่ใช่
ไปรุ่นใหม่เลยคือถ้าใครอยากได้เอามาทำงานแบบเนี้ยใช้เป็น iPad ปี 2021 เนี่ยมันทำงานได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวสำหรับคนที่แบบไม่ถนัดเป็นตัดต่อแบบเนี้ย
ก็เอาเป็นว่าถ้าใครกำลังจะคิดว่าจะซื้อ iPad Pro อ่ะนะตอนนี้ด้วยนะ รอสักแป๊บหนึ่งเพราะว่า
รออีกสักแป๊บหนึ่ง
ไหนๆเราก็เก็บเงินสมมติเราจะซื้อตัว Pro 2020 แล้วอ่ะในราคาที่มันเท่ากันอ่ะเราได้ตัวใหม่เลยนะใช่ไหม
ใช่ต้องบอกว่าพอออกตัว iPad Pro ปี 2021 มารุ่นเก่าไม่วางขายแล้วนะครับผมตัดออกจากหน้า Apple Store แต่ถามว่าพวกตามร้านค้าอย่างอื่นยังมีขายไหมเชื่อว่าราคาน่าจะลงมาประมาณ 3,000 ก็ลองดูว่า 3,000 ตรงนี้เนี่ยมันเป็นมูลค่าที่สำคัญไหมที่เยอะมากเกินไปหรือเปล่า 3-4,000 ตรงเนี้ยถ้าคิดว่าเอา iPad Pro มาแล้วไม่ค่อยได้ใช้จุดนั้นเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใช้ในเรื่องของ การทำงานระดับโปรเอามาก็มาเล่นเน็ตเล่นอะไรแต่อยากได้จอที่มันลื่นๆจากฟีเจอร์โปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม
ก็ 3,000 ก็ถือว่าเอาตังค์เก็บไว้เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้
อาจจะไปเติมเติมอีกสักพันกว่านิดนึงซื้อ
เติม accessory
Apple Pencil อันนั้นคือ 27,000ยังไม่ได้
ใช่
Apple Pencil นะ
ใช่
เออ
นะครับขายแยกนะอันนั้น
ใช่ใช่
นะครับประมาณนี้ละกันสำหรับคนที่กำลังเล็งๆ iPad Pro นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะมาดวลกับ iPad Air ด้วย
อือหือ
ว่าดีไซน์เหมือนกันแล้วก็มวยคนละหมัดกันเนี่ยราคาต่างกัน10,000อ่ะเฮ้ยเอาไหนดี
มันพอมีอะไรที่สู้ได้กับตัว แต่สีจะต่าง
ใช่นะครับผมใครอยากรู้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยละกันนะครับ จะได้มาเจอกันแบบนี้บ่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอแล้วก็
ตี๋ ice ครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับ